สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ทำอาหารให้ฝรั่งนะคะ คนไทยไกลบ้านทำอาหารอีกแล้วนะคะทอดปลานะคะแล้วก็จะให้ดูนะคะสลัด สลัดนะคะสลัดผักกินกับปลาทอดนะคะให้ฝรั่งนะคะมะเขือเทศ ผักกาดแก้ว แล้วก็ผักสลัดนะคะ ผักสลัดเราไม่รู้ชื่อนะคะรวมกันหลายอย่าง เรียกยากชื่อ มาดูกันนะคะทอดปลา เดี๋ยวจะตั้งกล้องนะคะ จะออกมืดๆหน่อยนะคะ อาหารของเราก็เสร็จแล้วนะคะปลาก็สุกแล้วนะคะ จะตักปลาใส่จานนะคะ จะตักปลาใส่จานนะคะเพื่อนๆให้ฝรั่งทานนะคะ วันนี้ฝฝฝรั่งจะกินปลานะคะ วันนี้ฝรั่งไม่ได้ทำงานจะทานทานอาหารนะคะ ทานอาหารที่บ้านนะคะรับประทานปลานะคะ จะตักใส่มังเลยค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆอาหารฝรั่งนะคะวันนี้ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีสลัดกระมังใหญ่เลยนะคะ ฝรั่งจะไม่กินข้าวนะคะจะกินสลัด ฝรั่งจะกินสลัดบางทีก็สลัดบางทีก็มันฝรั่งนะคะ ผักหลายกษัตริย์รวมกันเลยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะอาหารฝรั่งก็ให้ดูนะคะอาหารเขาจะไม่กินข้าวนะคะฝรั่ง ฝรั่งเขาจะรับประทานแบบนี้นะคะ เขาจะไม่กินข้าวนะคะฝรั่งจะไม่กินข้าวขอขอบคุณนะมากนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ